ยุบสภาหรือลาออกมีอยู่แค่นั้นเองครับแต่ถ้าบางบ้านเมืองวุ่นวายมากๆเนี่ยผมเชื่อว่ามีโอกาสสูงนะที่จะ แอนแอนแอนนะครับแอนแอนแอนนะฮะทหารอาจจะเข้ามาควบคุมสถานการณ์นะครับแต่น่าจะไม่ถึงจุดนั้นฮะน่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในระบบไปก่อนก็คือเปลี่ยนแปลงในระบบการยุบสภาหรือไม่ก็ลาออกจากนายกรัฐมนตรี
พี่เต้บอก ทักษิณมีโอกาสได้ประกันตัวน้อยนะครับนะเพราะอะไรฮะเพราะประวัติแกไม่ค่อยดีนะประวัติแกเนี่ยเคยหนีคดีมาตั้ง สิบหก สิบเจ็ด ปี แล้วก็มีโอกาสที่ว่าทหารเนี่ยนะครับจะรัฐประหารสูงมาก นะ เออ แม่ทำไมโอกาสรัฐประหารมันสูงอย่างนี้นะครับ <laughs> มันยังไม่สูงหรอกมั้งพี่เต้นะแต่ว่ามันคงยังไม่มีรัฐประหารหรอกเขาคงปล่อยให้มีการ แก้ปัญหานะทางรัฐสภาอะไรไปก่อนนะครับโอ้ยอีก ถ้า ถ้ามันจะมีรัฐประหารนะก็คงจะนู่นน่ะนะ คงคงจะแบบ อีกสิบปีอ่ะนะแอดมินว่านะครับ ยุคสมัยนี้มันไม่มีเล่ารัฐประหารเพราะอะไรครับ มันไม่มีม็อบ นะรัฐประหารนะมันมันมันจะเกิดขึ้นได้อ่ะประชาชนมันต้องสนับสนุนประชาชนมันต้องเรียกร้องเพราะไม่งั้นนะเดี๋ยวถ้าเกิดรัฐประหารขึ้นมาปั๊บเนี่ยประชาชนไม่สนับสนุนเนี่ยนะประชาชนออกมาประท้วงทหารนี่มันอยู่ไม่ได้ ฉะนั้นนะครับต้องรอให้นู่นนะให้รัฐบาลมันโกงมันกิน นะให้รัฐบาลเนี่ยมันทุจริตกันแบบ เหมือนที่ผ่านมานะฮะ อืมต้องให้มันแบบว่าถึงขั้นจุดแตกหักก็คือมีการนิรโทษกรรมสุดซอยอย่างนั้นน่ะประชาชนถึงจะออกมาคัดค้านพอประชาชนออกมาคัดค้านปุ๊บก็คือเหมือนเรียกทหารน่ะเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยมาปฏิวัติหน่อยอะไรอย่างนี้มากกว่า นะ ฉะนั้นตอนนี้มันก็คงยังไม่มีรัฐประหารหรอกครับ นะใครโอ้ยมีด็อกเตอร์ด็อกเตอร์อะไรก็ไม่รู้ดังๆนะชอบปั่นข่าวทหารพร้อมแล้วทหารพร้อมแล้ว <laughs> นะเออนี่ก็ยุให้รัฐประหารจังเลยนะครับมันมันไม่มีหรอกนะมัน เออ นะมันไม่ใช่ยุคสมัยก่อนนะเดี๋ยวมันยุคโซเชียล นะครับยุคสมัยก่อนเนี่ยนะเขารัฐประหารเนี่ยเขายึดเขาปิดหมดสื่อหมดไม่ให้รู้ไม่ให้เห็น ไม่ให้ขัดขืนอะไรแต่ทีนี้มันยุคโซเชียลไงมันมี TikTok มันมีอะไร นะครับมันรัฐประหารยาก นะ เออพอทำอะไรปุ๊บโอ้โห TikTok นี่ลงก่อนเพื่อนเลย นะมีข่าวอะไร TikTok ลงก่อนเพื่อน ฉะนั้นรัฐประหารเนี่ยประชาชนต้องสนับสนุนด้วยถ้าไม่สนับสนุนมันก็นะครับอยู่ไม่ได้หรอกเออ รัฐประหารเนี่ยแล้วมันก็มีโทษถึงเป็นกบฏเลยนะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ทำกันง่ายๆหรอกครับ นะถ้าทำไม่สำเร็จก็มีโทษถึงกบฏ นะฮะ เออแต่ถ้าทำสำเร็จก็ได้เป็นรัฐบาล นะส่วนไอ้ทักษิณเนี่ยนะช่วงนี้มันเงียบๆเนี่ยนะครับ เป็นไปได้ว่ามันจะหนีแอดมินแอดมินดูทรงแล้ว เงียบผิดปกตินะ เงียบเกิน นะ <laughs> คือถ้ามันถ้ามันมีข่าวออกมาเขาเขา เขาพยายามเต้าข่าวว่าเอ้ยมันจะหนีมันจะหนี แต่ทักษิณเนี่ยมันเพื่ออะไรครับเพื่อให้ทักษิณเนี่ยมันออกมาตอบโต้ แค่นั้นเองแต่นี่มันดูเงียบๆเลยมันไม่ออกมาตอบโต้ผมไม่ได้หนีผมอยู่บ้านนี่แหละผมไม่ได้หนี นะอันนี้ต้องน่ากลัวว่ามันจะหนีจริงๆ เออ นะฮะ มันมันไม่ออกมาตอบโต้เลยนะมันมีแต่เงียบๆเก็บตัวเงียบๆเอาไงดีว่าเอาไงดีว่าวันที่สิบแปดนี่จะต้องไปรายงานตัวแล้ว เอ๊ะเรือไปทางเรือก็ไม่ได้แล้วตอนนี้พี่เต้ออกมาแฉอีก เอ๊ะกูอยู่ยากเลยตอนนี้นะเช่าเช่าเรืออ่า วี วี ไอ พี ไว้นะสปีดโบ๊ท วี วี ไอ พี ก็เออทหารเรือก็เตรียมสกัดจับไว้อีกแล้วอะไรอย่างนี้นะตอนนี้ก็เหลือแค่ทางอากาศทางอากาศกูจะไปทางไหนดีวะ เออกูจะเช่าเหมาลำลำเครื่องบินส่วนตัวไปไหนต่อดีวะมันก็ขึ้นยากด้วยช่วงนี้ นะพอขึ้นปุ๊บมีข่าวทันทีนะข่าววงในข่าววงในตลอดตอนนี้นะ เออพี่เต้นี่ตัวข่าววงในเลยรู้หมดทุกอย่าง <laughs> นะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ